ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไทยที่กำลังเดือดร้อนจากโควิด สองพันสิบเก้า พม.เปิดช่องทางออนไลน์ขอรับเงิน สามพัน บาทครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ กินระยะเวลายาวนานกว่าทุกครั้งทำให้ผู้คนประสบความเดือดร้อนมาก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องปากท้องและเงินทองไม่มี เนื่องจากขาดรายได้ลดลง ทำงานไม่ได้ บางท่านบางรายนั้นถูกเลิกจ้างงาน นายสุทธิ อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เปิดเผยว่า เนื่องด้วยประชาชนสามารถเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐผ่านระบบออนไลน์ เช่น โครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่ง พส.จึงได้เปิดบริการยื่นขอรับเงินช่วยเหลือออนไลน์ หรือ e-service เพื่อให้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากโควิด สองพันสิบเก้า เช่น รายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ ไม่มีงานทำ มีหนี้สิน หรือป่วยเป็นโรคร้ายแรงเป็นต้น สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกยืนยันการเข้าขอรับบริการในเว็บไซต์ของพส.ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์และนี่เป็น คิว อาร์ Code สแกนแล้วทำตามขั้นตอนเลยนะครับ นายสุทธิกล่าวอีกว่าจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเช่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชนที่อยู่พร้อมแนบไฟล์เอกสารเช่น บัตรประชาชนของเราก่อนให้ระบุสภาพความเดือดร้อนและสิ่งที่อยากขอความช่วยเหลือเช่น ไม่มีงานอยากให้ช่วยเหลือจัดสรรหาอาชีพให้ ไม่มีเงินลงทุนประกอบอาชีพ อยากกลับภูมิลำเนาแต่ไม่มีค่าเดินทาง เป็นผู้ติดเชื้อเอดส์ต้องการถุงยางชีพหรืออะไรต่างๆนานาครับ แล้วก็กดคำว่าส่งครับ ต่อมาจะเข้าสู่ขั้นตอนการรับและการตรวจสอบเคสครับ โดยเจ้าหน้าที่ของพส.จะเข้าตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นด้วยการโทรศัพท์กลับมาหาเราครับ มา ถามสภาพปัญหาและความต้องการเบื้องต้น แล้วนัดวันที่ผู้ร้องสะดวกเพื่อส่งนักสงเคราะห์ลงไปเยี่ยมบ้าน แต่ช่วงเวลานี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักครับจะใช้วิธีให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพมนั้นที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เข้าไปเยี่ยมบ้านแทนและแจ้งข้อมูลให้นักสังคมสงเคราะห์อีกทีหนึ่ง เมื่อใส่ข้อมูลเยี่ยมบ้านเสร็จให้เข้ามาในระบบ จากนั้นจะพิจารณาว่าผู้ร้องมีคุณสมบัติที่จะได้รับเงิน สามพัน บาท ซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์ผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ให้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท ให้ได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปีครับและส่วนในกรณีถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่ จะใช้สิทธิขอรับเงิน สามพัน ได้หรือไม่นั้น นายสุทธิกล่าวว่าหากตรวจสอบแล้วว่าผู้เดือดร้อนและยากจนจริง สามารถรับเงินในส่วนนี้ได้ครับ สำหรับผู้ถือบัตรคนจนก็สามารถรับได้ครับ และสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เขาจะมีการแจ้งตอนลงเยี่ยมบ้านครับ แจ้งเลยว่าไม่ได้เพราะสาเหตุอะไร อย่างเคยมีกรณีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง แจ้งว่าไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีรายได้ ปรากฏว่าพอลงไปเยี่ยมบ้าน ทราบความจริงคือ ลูกนั้นเป็นข้าราชการเลี้ยงดูอยู่ครับ อยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังโต เราก็แจ้งเลยว่ายังไม่เข้าคุณสมบัติ เพราะเงินนี้ให้สำหรับผู้เดือดร้อนจริงๆ นี่จึงเป็นที่มาทำไมต้องให้นักสังคมสงเคราะห์ลงไปเยี่ยมบ้านก่อนนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ทำตามขั้นตอนนะครับสำหรับท่านใดที่เดือดร้อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ